สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Monkey Present นะครับ มีหลายคอมเมนต์นะครับ คอมเมนต์มากันว่าเข้าให้ผมสอนเข้าวิธีเข้าเกม Gangstar Vegas แบบไม่โดนแบนนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีเข้าเกม Gangstar Vegas นะครับ ว่ายังทำยังไงไม่โดนแบน 100% นะครับ ถ้าทำตามผมนะครับเล่นได้ 100% แน่นอนนะครับ ก่อนจะมาดูวิธีนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Monkey Present ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ มาครับมากันวิธีแรกนะครับ อย่างแรกเลยก็นี่เปิดเน็ตเลยครับ เปิดอินเทอร์เน็ตครับ ให้ทุกท่านเปิดอินเทอร์เน็ตแล้วก็กดลองครับ ให้มันโหลดนะครับ ก็รอหมุนไปนะครับ เน็ตอาจจะมีปัญหานะ นี่ครับพอได้แล้วก็ให้ทุกท่านนะครับ ปิด Wi-Fi อย่างไวเลยครับ และมันก็จะโหลดนะครับ นี่ครับ พอมาถึงหน้านี้แล้วครับใช่ไหมครับ ทุกท่านคงแบบเข้าไม่ได้ครับ เป็นเพราะอะไรนี่ครับพอกดยอมรับไปครับ มันบอกว่าต้องใส่อายุครับ ใส่อายุใช่ไหมครับ พอผมใส่อายุแล้วใช่ไหมครับ มันก็จะขึ้นว่าไม่พบการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ นี่ครับมันมีวิธีแก้นะครับ ง่ายๆเลยครับ เปิด Wi-Fi ครับ ง่ายๆ ก็แค่เปิด Wi-Fi เนี่ยเปิด Wi-Fi ครับ ใส่อายุไปครับ แค่นี้ครับ นี่ครับ แค่นี้แล้วก็รีบปิด Wi-Fi เลยครับ ไม่ต้องสนอะไรทั้งสิ้นครับ ปิดไปเลยครับ แล้วก็ปัดทิ้งครับ เข้าใหม่ครับ ไม่ต้องเปิด Wi-Fi นะครับ ปัดเข้าใหม่ ก็ไม่ต้องเปิด Wi-Fi แล้วครับ แล้วแค่นี้ครับ ถ้ามันขึ้นอย่างนี้ก็ให้กลับมาเปิด Wi-Fi ใหม่อีกรอบนะครับ ทำตามผมเนี่ย ถ้าดูไม่ทันก็กอกลับไปใหม่นะครับ แล้วแค่นี้นะครับ นี่แล้วก็รอหมุนครับ ทีนี้ก็รีบปัดปิด Wi-Fi ครับ แล้วก็เข้าครับ รอมันโหลดใหม่อีกรอบครับ นี่ครับ แค่นี้ครับ ก็สามารถเล่นได้ 100% แล้วครับ ไม่โดนแบนนะครับ ทำตามผมรับรองเล่นได้ 100% แน่นอนนี่ครับ เล่นได้แล้วครับ เข้าได้สบายๆนะครับ วันนี้ก็มากับคลิปสั้นๆนะครับ เห็นมีคอมเมนต์หลายคอมเมนต์ครับ เม้นมาให้ช่วยสอนวิธีเข้าครับ ผมก็จัดให้เลยครับ เอาละครับ จากไปกันไปคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ